ไก่บางคนบรรยากาศองศาห้าสิบฟาเรนไฮต์
เราจะมาดู บรรยากาศในงานก่อนไหม
นี่ไงกินแต่ไก่บางคนบรรยากาศองศาห้าสิบฟาเรนไฮต์
เออ ว้าว
พี่เจ
ครับ
ไม่ใช่เราไปโน่นดิ
นี่เขาอยู่ในนี้กันหมด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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 
มึงรวยมาก
พี่แจ้งทำทำไม จับผมให้หน่อยครับ
โอ้ยปากกาพี่เจก่อนโอ้ย
เออ
คือฝันแก่ตองตองแทมือนี้
อองตองบอ
มึงมือที่มันจะไปปวดเข่า
เลือดฝาดเนาะ
เออดีดีดี
เลือดฝาด
ทาลิปมันแน่
โอ้โห
พี่เจ
ทาลิปมันหน่อย
เอาเหรอเอา
พี่เจ
ได้เกินดูปะเนี่ย
พี่เจ
ไอ้แม็กเกิลดูอยู่
พี่เจ
ฮะ
วันนี้ผมจะมีความรู้มา ทุกคนรู้ไหมว่าในเพลงกุหลาบที่เขาบอกว่า คิดถึงใคร
กินใครบางคนบรรยากาศองศาห้าสิบฟาเรนไฮต์
องศาห้าสิบ ทุกคนรู้ไหมว่าห้าสิบฟาเรนไฮต์มันเท่ากับกี่องศา
อ่าห้าสิบฟาเรนไฮต์
ห้าสิบฟาเรนไฮต์นะ
มันร้อนหรือมันเย็น
มันเย็น
เข้าตรงนี้ก็ได้ เข้าตรงนี้ก็ได้เหรอ เอาหลังเวทีดีกว่า ห้าสิบฟาเรนไฮต์มันร้อนหรือมันหนาวโจ้
ห้าสิบฟาเรนไฮต์คือสิบองศา
โอ้ยมันหนาวอะดิ
หนาวในสูตรการคำนวณก็คือ
หนาวมาก สูตรการคำนวณก็คือ
C เท่ากับ F ลบสามสิบสอง
อืม
หารด้วย หนึ่งจุดแปด
อืม
เอา F เข้าไปแทน F คือฟาเรนไฮต์ห้าสิบลบสามสิบสองหาร หนึ่งจุดแปด เท่ากับสิบองศาเท่ากับว่าห้าสิบฟาเรนไฮต์คือสิบองศา อากาศเย็น
ขอหนึ่งบาทหนึ่งอ๋อ
โอเคครับนี่เป็นความรู้จากผมนะ
ครับผมเชื่อโจ้นะครับเพราะว่าโจ้เขาจบอ่าเอกเคมีจากอ่าสถาบัน
พระจอมเกล้าธนบุรีครับ
อันดับ
อันดับหกของประเทศ
ของประเทศนะครับแล้วโจ้จบเกียรตินิยมอันดับ
เกียรตินิยมเกียรตินิยมอันดับแปดครับ
เออโหครับผมแล้วโจ้เรียนเก่งมากเลยนะทุกคนครับ โจ้เรียนเก่งมากนะแต่ว่าจบมานะครับได้เป็นคนดูแลชุดอ่าของลำไยนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเคมีที่เรียนมา ทุกคนผมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ทำไมแก้มผมอ่องต่องดีจังเลยวันนี้ บอกจะไปแล้วไม่ไปสักที
เหนื่อยบ้างไหมเนี่ยเต้นงานทุกวันเลย
เหนื่อยสิพี่ มันมันเหนื่อยไม่ได้
แต่มันเป็นอาชีพเราเนาะ
ใช่ครับ ช่วยผมด้วยผมเหนื่อยไม่ได้ ผมเป๊ะมากสนุกสนุก ขอบคุณครับพี่ เราแพ้แล้วแหละทุกคน พี่พี่วงก่อนหน้านี้แบบโอ้โห ชุดเต็มพ่อน้ำคือชีวิตใช่ครับ น้ำคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งนะ เพราะน้ำคือชีวิตคุณนี่ตามผมมาจากไรนู้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ถ้าทุกคนไม่เชื่อเข้าไปดู Google ได้
ว่า
ว่า ห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์มันเท่ากับ สิบ องศาจริงไหม
เฮ้ยเนี่ยมีคนให้ให้โจเป็นเอลวิสเลยเนี่ย โจแม่งเก่งมากเลย เดี๋ยวว่างๆผมจะมาสอนหาคอรมอนะครับ
คอรนอไม่มีคอรมอไม่มีคอรมอมันอยู่ในสภา
คอรนอ คุณร่วมน้อยคุณร่วมน้อย
คอรนอกับหรมอไม่มีคอรมอคอรมออยู่ในสภา
คอรนอคุณร่วมน้อย สู้ๆครับพี่แจ๊ดขอบคุณครับ โจเป็นคนที่เก่งเคมีและคณิตศาสตร์มากครับส่วนผมจบวิทย์คณิตมานะคุยกันรู้เรื่องเลย พี่ทำไมไม่ฮะ พี่ออกทางนี้ได้เออ ไหทองคำ จากปรากฏการณ์ผู้สาวขาเลาะอันลือลั่น สู่ปรากฏการณ์ยายแล่มสั่นสะท้านทั่วปฐพี จากตลาดอินดี้สู่ตลาดอินเตอร์ จนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทย ขอเสียงให้กับ ลำไยไหทองคำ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  ต้องจุดจุด ทุกคนผมไปโชว์แล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่